بسم الله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون قال الله سبحانه وتعالى Ya ayah الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا illa إلا وأنتم مسلمون. Sidang jemaat Muslimin yang dirahmati Allah, mari kita sama-sama bertakwa kepada Allah, mari sama-sama kita ikuti jejak langkah Rasulullah. Mari sama-sama kita ikuti perintah dan menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Muslimin yang dirahmati Allah. Hari ini jumaat yang ke sebelah ataupun 12 Zulkaedah. Maknanya 20 hari lagi akan masuk Zulhijjah. Dan lebih daripada tu 10 hari lagi Maknanya dalam sekitar 30 hari Tak sabar dah kita akan uh, Menyambut Aidil Al Mubarak Dan Amalan yang digalakkan Supaya umat Islam uh, Buat nah, Pada hari raya Aidil Adha Di antaranya ialah Udhiyah Amalan korban oleh demikian khutbah pada hari ini ingin menyentuh mengenai kurban udhiyah tapi nak sentuh buka di sudut fadilatnya kerana sama-sama kita dah tahu bagaimana fadilat dan kelebihan orang gurba ni di sisi Islam memang mempunyai พอดีละอย่างสาก a n ่างอดาน AH, uh, ja ีกพ boleh ะต b o l e สงลักประกันให้ประกันให้กับคนที่คดบานเราจะไม่ขอพูดถึงเรื่องความประเสริฐของคดบานแต่จะใช้เวลาสั้นๆในขบะครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องตั้งคาถามว่า

กับเจตนารมณ์ของอัลลามที่พยายามที่จะสร้างหลักประกันความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางโภชนาการให้กับมุสลิมให้กับสังคมมุสลิมโดยใช้เครื่องมือของการกุรบบัติตุนัว่าักุมานน้อยนิดนึงนักบุยม a s y a r a นี่ปักะสดากะเตอ melalui d ่ g ง n g k ุ r บา n d ล n melalui k ุ r บา n อ n น l ล h ะอิสลาม l ต h ล u n m มูล m u ล a ล a g i อ l ลอิสลามเป็นาศาสนาแรกที่นำเสนอในภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติเพื่อที่จะสร้างหลักประกันทางด้านโภชนาการเพื่อสร้างหลักประกันทางด้านอาหารโดยเฉพาะเนื้อพี่น้องครับก่อนหน้านี้นในช่วง อิลฟิตรีกายังดิลฟิตรีอัลอิสลามก็นำเสนอให้มุสลิมรู้จักเก็บกักตุนข้าวสารหรือว่าอาหารหลักประจำท้องถิ่นเราจะทำอย่างไรให้สังคมมีข้าวสารใช้ในหมู่บ้านเราตลอดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างนี้กับคนยากคนจนคนไร้โอกาส เด็กกำพร้าที่ยากจนคนไร้บ้านซึ่งในชุมชน,นจะต้องมีหลักประกันที่สามารถที่จะให้ประกันกับคนที่ได้โอกาสคนที่ไร้โอกาสเหล่านี้นี่สามารถที่จะทานอาหารทานข้าวได้ตลอดทั้งปีถ้าในเอเยลฟิตรีนี่อิสลามส่งเสริมให้มีข้าวสารใช้ตลอดทั้งปี แสดงว่าไอดดลอดัฎฮาเนื้อคุรบาเนี่ย,นยในช่วงคุรบานี่ก็คือเป็นการนำเสนอของอัลิสลามที่ให้มุสลิมทุกคนโดยเฉพาะคนยากคนจนคนขัดสนคนด้อยโอกาสเด็กแม้กระทั่งเด็กเรียนตดิกาคิรออตีคนที่ยากจนเนี่ยสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์กับเนื้อครูบาลสามารถที่จะรับประทานอาหารเนื้อครูบาลน,นี่ได้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องถ้าหากว่ามีการจัดการที่ดีนี่สามารถใช้รับประทานอาหารทั้งปีครับพี่น้องครับดังนั้นสบักเตตนิง่งทศิละปะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนิดหน่อยตรงที่ว่า บางคนมีความรู้เข้าใจว่าเราจะต้องรับประทานรับระทานเนื้อนี่ภายในสามวันต้องกินให้หมดซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องคิต่ดิสุวุสุปายโยบวะครเบเนียครเบดา,ท,าทั้ิกามีทุ Sepuluh, empat hari lah Sepuluh, sebelah, dua belah, tiga belah Empat hari itu Ialah masa untuk kita nak semelah daging korban Lebih pada hari itu tak boleh dah Bagi kita nak kurban Tetapi bagi duduk kita oleh hak terima sedekah Ataupun oleh kurban sendiri itu Dia boleh simpan daging dia Sampai bila-bila pun lebih pada tiga hari เพรอะลัยนิวะ ل ัลลัมหมลารังรสุลลัลลอฮอะลัห้ามไม่ให้เจ็บเนื้อุคบาน,นเกินกว่าสาวันนี้มีครับในหลักฐานฮะดิษชัดเจนท้าหากว่าเราไปอ่นะให้ทุกคมอันซียร์ิลคูบูรนบีบอกในสามุสลิมฉันเคยห้ามพวกท่าน,นไม่ให้เซียรับูบ ฟัซูรูฮะตอนนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปท่านไปเยี่ยมเถอะไม่เป็นที่ต้อง,องห้ามแต่อย่างใดนะเรื่องจะรักโบรแต่ต้องอาศัยขั้นตอนนะชาวอัด,ดยังคนอปราชาระนะวันให้ทุกคนรันคูมมลอลอาฮีฟากซาลาสินแล้วก็ฉันไม่เคยห้ามไม่ให้พวกท่านนี่กักตุนเก็บเนื้อุรบาน เกินกว่า3มวันใช่ฉันเคยเหมือนกันนบ,บีนี่เคยห้ามเพราะในหะดิษในชรอบบอานร์บอกว่าในตบซีรบอกว่าในปีนั้นนี่มีชาวอาหรับเบดูยินเข้าหลังไหลเข้าไปในบันดีนะเป็นจำนวนมากนะในปีนั้นนะน,นะแล้วก็ในปีนั้นก็มีสภาพเศรษฐกิจที่ฝืดเครื่อง นะชาวบ้านไม่มีอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เดินทางไกลนะมาจากเยเมนบ้างและก็มาจากอาหรับเคียงข้างบ้างบ้างนบ,บีก็เลยออกนโยบายว่าปีนี้ใครที่กุบนเนี่ยห้ามกักตุนเนื้อเกินกว่าสามวันอันนี้นโยบายในปีนั้นนั่นซึ่งนโยบายของนบ,บีก็เป็นคำสั่งอยู่แล้วแต่หลังจากนั้น ในปีต่อต่อไปน,นบีบอกว่าวันให้ทุกคนอันลูกโฮมิลอาอวาให้เฝ้ากอเซลัสฉันเคยห้ามไม่ให้เก็บเนื้อเกินกว่าสามวันก็จริงนะในช่วงเดือนในช่วงเนื้อกุรบานนี่ฟัมซิกูม,มาบาดาะคมแต่ตั้งแต่ปีนี้นี่ท่านจงเก็บไว้ตามที่ท่านปรารถนาไปเถอดนะอันนี้คือ คำสั่งของนบ,บีนักฟักุลูในฮะดิษื่นในสหฮยมุสลิมเช่นเดียวกันฟักุลูท่านทั้งหลายจงกินเนื้อกุรบานวัดยคิรูจงเก็บสิ่งปั่นส่วยสิป,ปดยิงวัตดสศดยูแล้วก็จงให้บริจาคทานสามส่วนส่วนที่เรากินเราเลี้ยงให้กับตัวเองแล้วก็วัดยคิรูแล้วแล้วก็ส่วนหนึ่งเราเก็บ ว่ตสดกูและก็ในส่วนที่เป็นสดะกอสดะกอในตามมัธยอิมามชฟฟีและก็ฮานาบิลานี่บอกว่าวา j i บต้องสดะกอส่วนหนึ่งของอออของของเนี้ยนะซึ่งในส่วนนี้นี่ก็ไม่เป็นที่สนับสนุนให้เก็บแต่เราสามารถเก็บในส่วนที่เรากินเรารับประทานอันนี้เราเก็บได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่รับสดะกอ คนที่รับสะกอค,คนยากคนจนหรือจะมีองค์กรที่ช่วยรับสระก๊ออันนี้ที่กำลังจะพูดถึงก็คือมัสยิดชมรมสมาคมองค์กรอะไรก็แล้วแต่ที่อะไรนะที่พูดถึงที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชุมชนเนี่ยมัสยิดนี่น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะรวบรวมเนื้อครุบาลและก็ให้เก็บ เพื่อที่จะสามารถที่จะเป็นหลักประกันทางด้านอาหารทั้งปีชุมชนในมัสยิดมีคนที่คนยากคนจนคนที่ด้อยโอกาสเด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อแม่เด็กคนยากจนคนเดินทางมานะเราจะเลี้ยงอาหารยังไงก็โดยอาศัยเนื้อครบานนี่แหละแต่ต้องอาศัยการบริหารจัดการที่ดีมีการเก็บซึ่งตอนนี้เนี่ อุปกรณ์ <c oughs> ทันสมัยนะมีฟรีเซอร์มีตู้แช่แข็งอะไรต่างๆมากมายเราสามารถที่จะเก็บเนื้อไปจนถึงเป็นปีๆเป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นสิบสบเดือนอะไรก็ได้ซึ่งในทัศนะของอลอิสลามนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่อย่างใดอยู่ที่การบริหารจัดการของเราดังนั้นพี่น้องครับในโอกาสนี้นี่ผมขอเชิญชวนให้ มัส j ิดแต่ละชุมชนนะฮะนำร่องในการที่จะจัดนะสร้างหลักประกันเนื้อคุรบานให้ชุมชนเพื่อที่จะสร้างอะไรนะครับธนาคารกรุรบานสร้างธนาคารกรุรบานให้ได้เพื่อที่จะเลี้ยงให้กับคนยากคนจนในสังคมเป็นไปไม่ได้นะครับในสามจังหวัดนะเราถ้าเราดูตัวเลขในสามจังหวัด มีมัสยิดอย่างน้อยประมาณ2,000มัสยิดแล้วถ้าว่าเราเอาตัวเลขว่าในแต่ละมัสยิดนี่มีคนกุรบาล10ตัวนะหัว10ตัวแสดงว่า2,000คูณ10บนี่ปาไปไปไปถึง20,000ตัวแล้ว20,000ตัวราคาตัวละประมาณขั้นต่ำนี่30,000บาทโดยเฉลี่ย สามหมื 30, คูณกับสองหมืนี่พี่น้องลองไปคิดคำนวณดูนะหกร้อยล้านหกร้อยล้านเฉพาะในสมจังหวัดภาคใต้ตอนบนกรุงเทพพี่น้องทั่วประเทศไทยนี่น่าจะเงินสะพัดในช่วงสามสี่วันเนี่ยเรามุสลิมนี่ชายเพื่อกุรบานนี่น่าจะเกินพันล้านนะ1 0หนึ่งพันล้าน แล้วในเงินในจำนวนหนึ่งพันล้านบาทนี่เรากินกินแล้วก็กินภายใน3าวันเป็นไปได้ไหมไม่มีทางอัลลอฮฺไม่มีทางที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้กินจนถึงขนาดนั้นจนกระทั่งกินเป็นโรคกินวันที่สวันที่4นี่หรือว่าสิ้สนเดือนนี่จะต้องเข้าโรงพยาบาลอเอาไปเป็นลามินซาเลกนัสลฮลมจะต้องมีรูปแบบวิธีการที่เราจะมองอนาคต คิดเพื่ออนาคตเพื่อที่จะสร้างหลักประกันทางอาหารซึ่งในอลัลลามนี้ได้มอบมอบอะไรนะมอบมาตรการมอบรูปแบบเสร็จสรรพเป็นที่เป็นที่รับร้อยแล้ว <S <S คิดว่าเราน่าจะอะไรนะเอาเป็นบทเรียนเราเคยผ่านสถานการณ์โควิดมานาะสดสดร้อน และก็ในช่วงสถานการณ์โควิด2-3ปีนี้เราประสบพบเจออะไรบ้างก็เรื่องอาหารนี่แหละแต่ถ้าว่าเรามีวิธีการเก็บนะอาหารโดยชุมชนโดยผู้นำชุมชนโดยมีมัสยิดเป็นศูนย์กลางนี่อินชาอัลลอฮ์เราสามารถที่จะเป็นสังคมต้นแบบในการที่จะสร้างหลักประกัน ในเรื่องของโภชนาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเนื้อนะเนื้อครบานได้นะครับอินชาอัลลอฮ์คิดว่าคตบะร์สั้นๆในวันนี้มี่สามารถที่จะกระตุน้นสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนนะครับเพื่อที่จะคิดอนาคตเพื่อที่จะคิดต่ออนาคตเพื่อที่จะใช้อะไรนะครับมัสยิดเป็นศูนย์กลางแต่ว่าขอย้ำว่าโดยผ่าน การบริหารจัดการของคณะกรรมการนะมีอิหม่ามหรือว่ามีใครก็แล้วแต่เป็นประธานจัดการคน,คนนี้แล้วก็เป็นธนาคารซึ่งมีการถอนมีการเบิกจ่ายอย่างครบถ้วนเพื่อที่จะทําให้เนื้อเหล่านี้นี่สามารถที่จะใช้ประโยชน์โดยกับผู้ที่อะไรนะผู้ที่ผู้ที่เป็นเป้าหมายที่แท้จริงดักง g ิงดักง i ิงอันนี้จะได Dibagi ataupun dimasak dibeli kepada orang yang sasare, kepada orang yang fakir miskin, mengikut tujuan yang orang kerbae sungguh. Ahok ni nak kepada kan beri hancapkan ti ti di good management yang ti ti di, nakap. Dari ini al Islam ni, kira rupa, ni kira ke kekayaan al Islam inilah. Di antara kecantikan Al-Islam Yang telah mengajar kepada kita bahawa Islam adalah agama yang baik Agama yang sempurna Agama yang sumur Agama yang mualat Dan sama ada di sudut pengajian Akidah, pembelajaran, akhlak Dan cara bertindak terutamanya Islam yang boleh memanfaatkan kepada masyarakat Khairun nas Anfa'uhum linnas sebaik-baik manusia adalah manusia yang paling bermanfaat kepada manusia yang lain. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa ufawwidu amri ilallah Allah innallaha basirun bil 'ibad الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته อ ل ى ي و م الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونبسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز ا ل م ت ق و ن พี่น้องร่วมละหมาดวันศุกร์ทุกท่านนะครับพูดถึงเรื่องกุรบานพูดถึงเรื่องธนาคารกุรบานก็ใครที่จะย้ำว่าถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่ที่ มีความสามารถครบาลสามารถที่จะเก็บอมอมรอมริบเพื่อครบาลน,นี่ขอให้เขาครบาลเงินแค่สี่พันหพันบาทนี้เราสามารถที่จะสร้างเป็นเนื้อครบาลที่มีคุ้มค่าสร้างสร้างอะไรนะฮะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสังคมที่ที่มหาศาลมากเราสามารถที่จะฮาเดีย ผลบุญของเรานั้นให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่เสียชีวิตไปแล้วลูกหลานของเราพี่น้องเพื่อน,เพ,อนเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้วก็สามารถที่จะทําได้พี่น้องเชื่อไหมว่าสี่พันห้ันบาทนี่ในชีวิตปัจจาบันเราใช้เพื่ออะไะนะบางคนนะถอยโทรศัพท์ทุกเดือนทุกสองเดือนสามเดือนตามเทรนนะ ประดับประดาบ้านซื้อรถถอยรถใหม่อะไรก็แล้วแต่ซื้อได้หมดยกเว้นกูบานพอมาถึงกูบานแล้วอ้างว่าไม่มีเงินไม่มีตังค์สี่พันส0่หรือว่า 5, 5้0 0ับาทอะไรแต่ถ้าว่าเขารู้ว่าเงินจํานวนนี้นี่สามารถที่จะประกันเขาบุลีชฟะเดียวายดฮาเิอครา kau melabur ke 3000 4000 baht ni sama ada dia cipta jaminan untuk dia pada hari akhirat dan pahala dia tu gogo boleh darjat dan nah, yang paling tinggi dan boleh pahala sebanyak bulu apa dia benar-benar yang dia duduk sebelah tu maka itu di antara uh, fadilat yang besar dan lebih daripada itu ialah kita menghidupkan syiar nabi Allah uh, apa dia datuk kita ialah nabi ibrahim alaihi salam sewaktu dia berkorban pada kisah yang masyhur itu itulah semoga allah subhanahu wa taala memberi kita taufik untuk kita nak korban pada tahun ini dan kita guna memanfaatkan daging korban untuk faedah kepada masyarakat Beritilah apa dia gerba untuk nak makan nah makan untuk diri sendiri kita selo-selo tapi kita gerba untuk kita nak beri kepada cumcon Kepada masyarakat Nah kepada orang-orang yang tidak ada bernasib baik supaya dengan kita Nah dengan cara-cara yang dianjurkan dalam khutbah yang pertama uh, tadi Maka itu di antara apa dia cara yang baik yang dituntut dan diperlukan oleh al-Islam Qala Allah subhanahu wa ta'ala Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhal ladina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.